อ่ะคราวนี้จากจากคิวของเศรษฐาแล้วนะคุณหมอวรงค์ วันนี้โพสต์ข้อความว่าทำไมอุ๊งอิ๊งและพรรคเพื่อไทยรวมถึงเศรษฐาเนี่ยรุมถล่มแบงก์ชาติสังเกตไหม สังเกตมาเริ่มต้นแต่เศรษฐาละ
อ่า ใช่
เศรษฐาแล้วหลังจากนั้นเอาอุ๊งอิ๊งเลยเนี่ยเด็กเมื่อวานซืนเนี่ยรุมถล่มแบงก์ชาติอ่ะเอาความรู้อะไรมาสอบเข้ามหาวิทยาลัยคนยังคลางแคลงสนใจสงสัยกันนับถึงวันนี้เลย ตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัยน่ะผู้คนยังสงสัยในการสอบจนถึงบัดนี้เลย และเอาความรู้อะไรจึงมาลุมถล่มแบงก์ชาติ วันนี้คนถล่มอุ๊งอิ๊งไม่ต่างจากคนถล่มยิ่งลักษณ์ชินวัตรเลยอุ๊งอิ๊งกลายเป็นคนแบบบ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมองไม่เห็นเลยไม่ได้ยินอะไรเลยว่าสิ่งตัวเองพูดอะไรไปอ่ะไม่ได้ยินเสียงนั้นเพราะได้แต่อ่านโพยไง
อืม
เป็นนางโพยเบอร์สองวันนี้หมอวรงค์บอกว่าไม่แปลกใจว่าทำไมอุ๊งอิ๊งกับเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยรุมถล่มแบงก์ชาติต้องยอมรับว่ากรณีที่แบงก์ชาติเนี่ยมีหนังสือคัดค้านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันสร้างความไม่สบายใจกับพวกเพื่อไทยมากที่สำคัญคือโครงการนี้มีโอกาสสูงมากที่จะจอดไม่ต้องแจว <coughs> เนื่องจากพระราชบัญญัติพรบธกส ธกสนะไม่เอื้อประโยชน์ที่รัฐบาลจะใช้มาตรามาตรา ยี่สิบแปด ของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐปี หกหนึ่ง เพราะโครงการนี้ขัดกับวัตถุประสงค์ของธกส เพราะว่าธกสตั้งขึ้นมาเพื่อปล่อยสินเชื่อช่วยเกษตรกรไม่ได้ตั้งขึ้นมาแจกเงินการที่รัฐบาลเศรษฐามีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นไปไม่ได้เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตก็ต้องมีความจำเป็นต้องหาแพะมารับผิดชอบแทนแพะนั้นคือแบงก์ชาติ ก่อนที่อุ๊งอิ๊งก็ดีเศรษฐาก็ดีรวมหัวกันถล่มแบงก์ชาติถ้าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตหมื่นบาทไปไม่รอดประชาชนทั้งหมดจะลุกฮือกันแล้วโทษไปที่แบงก์ชาติว่าเป็นตัวปัญหานั่นเองลูกไม้แบบนี้เจอกันบ่อยๆนี่ไงสันดานเหมือนเดิมทุกคนนะท่านผู้ชมคะเป็นกำลังใจให้แบงก์ชาติ